ได้เวลามาทานกันแล้วยำปลาดุกฟูนี่นะคะ ก็น่าทานมีแบ่งเครื่อง เขาเรียกเครื่องอะไรเครื่องราดนะ เราแยกต่างหากนะคะ ขนมยังอยู่นี่เดี๋ยวค่อยทานนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันค่ะ มามาทานด้วยกันนะอ่า ได้เวลาทานกันแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ว้าว ทานไก่ ทานไก่อบไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือ ยำปลาดุกฟูนะคะ นี่น่าทานนะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลย นะเดี๋ยวคุยกันหน่อย ยำปลาดุกฟูเนี่ยเขาก็บอกว่ามีเคล็ดลับใช่ไหมเอาปลาดุกเออ เอาเนื้อปลาดุกมายีใช่ไหมคะเอาเนื้อปลาดุกปลาดุกมายีแล้วก็ค่อยเอาไปทอดกับน้ำมันฟูๆอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะผสมแป้งเข้าไปหน่อยหรือเปล่านะคะเพราะดูนะ มันก็จะเป็นว่ากรอบๆนะคะ อันนี้เราก็พอเห็นผ่านหูผ่านตาว่าวิธีในการทำแต่ก็ไม่เคยทำเอง ได้แต่ชมผ่านๆจากใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ แต่เป็นอาหารที่อร่อยรสชาติดี เพราะว่าเขามีน้ำปลามะนาวแล้วก็พริกอย่างเงี้ย แล้วก็มีเออเขาเรียกอะไรมะม่วงใช่ไหมมะม่วงเปรี้ยวซอยนะคะ อย่างเงี้ย ก็เอามาซอยแล้วก็มีหอมแดงผสมเนี่ย หวานมันฉันและเธอผสมเออเขาเรียกอะไรนะน้ำ น้ำเชื่อมนิดหนึ่งผสมเข้าไปสามรสเนี่ยนะ มันก็เลยจะอร่อย แล้วก็เหมาะกับอย่างนี้นะคะ ต้องรสเข้มหน่อยนะ เพราะว่าเราจะมีผักสดทานก็คือผักกาดหอมอย่างเงี้ย ก็ได้คุณค่า มันก็จะเป็นของแบบเหมือนรับประทานอาหารว่างนะคะ ไม่ใช่อาหารหนักแบบทานข้าวหมูแดงหรือว่าข้าวมันไก่นะ มันจะคนละประเภท อันนี้ก็เหมาะสำหรับทานช่วงเนี่ยช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอาหารทานเล่นนะ อาหารเขาเรียกอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะอาทานอาหารหนักนะ เออถ้าเราไม่อิ่มอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยไปทานข้าวหมูแดงข้าวมันไก่หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ที่ใครจะชอบนะคะอ่าเนี่ยเออ ซื้อเมื่อเช้านี้ที่ซื้อมาก็จะมี ขนมครกนะคะมีสิบคู่ด้วยกันสิบคู่ก็ในราคาเออ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแพงขึ้นหรือเปล่าแต่ทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันแพงหมด เออสิบคู่ยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็อันนี้เออเขาเรียกอะไรขนมอะไรอ่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็กล่องละหกสิบบาทก็มีหกลูกนะอ้อสี่สิบบาทมีหกลูก ส่วนอันนี้ก็คือหกสิบบาทก็โอเคนะไม่แพงนะคะ เออจำได้ว่าเมื่อก่อนนี้แค่ห้าสิบบาทแล้วก็ขึ้นมาอีกเป็นห้าสิบห้าตอนนี้ก็ขึ้นเป็นหกสิบก็ทุกอย่างเนี่ยอย่างที่เคยบอกแล้วทุกอย่างขึ้นราคาหมดทุกอย่างเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรก็ขึ้นราคาเห็นเขามีคุยว่าเออร้านธงฟ้าจะเอาหมูราคาถูกมาขาย สองกิโลร้อยเราก็เห็นได้แต่ฟังข่าวแต่ไม่เห็นมีที่ไหนออกมาขายเลยนะคะเราก็ไม่รู้จะต้องถ่อไปซื้อถึงกระทรวงพาณิชย์หรือเปล่า ซึ่งว่ามันก็ไกลบ้านเรามากนะกระทรวงพาณิชย์มันอยู่สนามบินน้ำนะคะมันจะอยู่คนละเขตเลยนะอ่าวันนี้เราก็พูดถึงปลาดุกฟูนะคะทุกอย่างของแพงหมดแต่ถ้าเรายังมีขายนะเขายังมีของขายเราก็ยังได้รับประทานกันอยู่และตอนนี้ก็เศรษฐกิจช่วยได้เยอะก็คือคนละครึ่งเนี่ยนะคะคนละครึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ออกไปใช้เงินคนละครึ่ง เขามีตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าตุลานะเอาเงินออกมาใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าตังค์ให้เราเสร็จแล้วก็ไปออกไปใช้กันเลยคนก็เข้ามาทักทายถามนะในไลฟ์สดเนี่ยนะคะก็เข้ามาถามบอกเรายังไม่ได้สะดวกวันเนี้ยวันที่สามพฤศจิกา ก็เป็นวันจันทร์โรงเรียนเปิดด้วยข้าวของก็ขายเยอะแยะ เราก็รอให้โรงเรียนเขาเข้าก่อนแล้วก็ค่อยเดินสบายหน่อยเพราะว่ารถที่มาส่งผู้ปกครองรถผู้ปกครองที่มาส่งนักเรียนเขาก็เข้าไปเรียบร้อยเราก็อ่ะเนี่ยข้าวของก็มีเยอะเลยก็ให้เราตรวจเช็คได้ว่าตรงไหนมีที่ใช้เออคนละครึ่งเนี่ยก็แทบจะทุกร้านค้าเพราะว่าเขาไม่มีเก็บภาษี <laughs> ก็เลยทุกคนกล้าขายนะคะเราก็อาจยังได้อันนี้เป็นครั้งแรกจะถ้าเราใช้วันละสองร้อยเนี่ยก็คือวันละสี่ร้อย สองร้อยของเขาของสองร้อยของรัฐบาลกับสองร้อยของเราเนี่ยก็วันละสี่ร้อยวันนี้ก็เหลือนิดนึง เออเหลืออยู่สามสิบห้าบาทนะคะ เออแล้วก็ถ้าใช้อย่างเนี้ยก็ได้สิบครั้งนะก็ สองพัน ก็ สองพัน รัฐบาล สองพัน ของเราก็เป็น สี่พัน ใช้ครั้งแรกเพราะฉะนั้นก็จะรักษาระเบียบวินัยก็จะใช้ให้ได้ประมาณสิบครั้ง ก็คิดว่าน่าจะออกไปอาทิตย์ละครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเออก็อย่างที่หมายตาไว้วันนี้ก็คือ จะซื้อกระดาษทิชชู่แบบแผ่นๆนะนะคะว่าเราไว้ใช้สำหรับเออบนโต๊ะเออแต่งหน้าเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยไอ้กระดาษม้วนกลมๆนี้ไว้ใช้บนโต๊ะอาหารใช้ในห้องน้ำนะคะก็แบ่งสัดส่วนกันใช้ เออก็ถามเขาแล้วว่าเขาจะมาขายวันไหนบ้างเขาบอกเขาขายจันทร์พุธศุกร์ <laughs> อย่างวันพุธเราคงไม่ออกมันจะถี่ไปก็เดี๋ยววันศุกร์ค่อยออกไปซื้อกระดาษทิชชู่ซื้อของแห้งอะไรเนี่ยวันนี้ก็ได้ เออได้ไม้แขวนเสื้อนะคะ ไม้แขวนเสื้ออย่างดีอย่างหนาอย่างหนักเนี่ยนะ เออก็ก็เนี่ยได้เอามาสองแพ็คนะคะ เออเดี๋ยวจะแปะรูปให้เพื่อนๆได้ชมอ่าตอนนี้ถึงเวลารับประทานและมาชิมกัน นี่นะคะ เออเป็นนี่ แล้วก็มีถั่วนะคะ นี่ถั่ว แล้วเดี๋ยวเราก็ อืมน้ำลายสอ <laughs> น้ำลายสอแสดงว่าอ่าเอาผักหน่อยนึง เขาจะต้องอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ค่อยแก้มด้วยนี่นะคะ เครื่องเคียงนะนะคะอ่าเห็นไหมขยับจานนิดนึงละกันอ่าให้มันอ่าตรงกล้องนะคะ ขออภัยมองไม่ถนัดก็ขออภัยอ่าเอาขนมออกก่อนนะอ่านะขนมเออเอามาตั้งโชว์ไว้จะได้ว่าเออมีหลายๆอย่างยังไม่ทานต้องทานทีละอย่างอยู่แล้วนะคะอืมน้ำลายสอทีเดียว <laughs> เนี่ยนี่นะคะอ่าขออภัยอ่าต้องทานให้ชมด้วยหรือเปล่าจะได้รู้ว่าซื้อมาแล้วทานเอะจริง อันนี้ก็ซื้อมาสองชุดนะคะ แบ่งเป็นคนละชุดอขอรับประทานสงสัยจะเอ่อคำใหญ่ซะหน่อยนะอู้ขออภัยอืมอืมแซ่บหลายกับเผ็ดด้วย เพราะว่าเขามีพริกขี้หนู ขนาดเราไม่ได้ตักพริกขี้หนูนะ แต่ความร้อนแรงของเขาแผ่ซ่านซึมเข้ามาในน้ำ ก็ทำให้รู้สึกเผ็ด แต่มันต้องเผ็ดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เผ็ดอร่อย <coughs> ขออภัย อร่อยทีเดียวเลยค่ะ อร่อยนะคะ อ่า ขออภัยทานโชว์นะคะ ใครอยากทานบ้างเอ่ย มาทานด้วยกันไหมก็ได้แต่พูด พูดเชิญชวน แต่จริงๆแล้วมันมาทานด้วยกันไม่ได้นะคะ เออ ก็หวังว่าเพื่อนๆ อืม คงจะได้ทานของอร่อยเช่นเดียวกันนะคะ อืม ทานแล้วติดลม โอ้ โอ้ทานแล้วติดลมค่ะ อร่อยนะ อร่อยหยุดไม่ได้ ขอรับประทานนะคะ วันนี้พูดคุยกันสบายๆเท่านี้ เดี๋ยวจะแปะรูปให้ให้ชมใส่เข้าไปอีกทีนะคะ ว่าวันนี้ซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะออกไปเดินวันแรกก็ได้ปลาดุกฟูนะคะ เราก็หยิบเอามาเลยสองแพ็คเขาเหลืออยู่สองแพ็คเท่านี้ก็เลยหยิบมาสองแพ็คแล้วก็ขนมนี่เจ้าเดียวกันนะคะ นี่ร้านนี้เจ้าเดียวกันหมด ส่วนอันนี้ก็อีกร้านหนึ่งก็เป็นไม้แขวนเสื้ออย่างดีอย่างแข็งอย่างแน่นเนี่ยนะคะ ก็เลยซื้อเอามา นี่เขาขายของจิปาถะก็เลยได้ลูกหยีอร่อย แล้วก็ได้นี่นะคะ ไว้สำหรับไล่แมงสาบเขาเรียกลูกเหม็นใช่ไหมคะวันนี้ก็พูดคุยกันสบายๆแบบนี้นะคะ ชื่นชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาเป็นเพื่อนกันค่ะ